สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทย 3 นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับในวันนี้เราจะศึกษากันในเรื่องของคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์กันครับ โดยคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับก็ได้เกิดจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่านได้ตั้งราชแพทยาลัยขึ้น เนื่องจาก การตั้ง ราชแพทยาลัยนั้นนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีตำรับตำราในการเรียนพระองค์ท่านจึงริเริ่มให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตนะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญชำนาญในด้านของการแพทย์แผนไทยได้ รวบรวมและเรียบเรียงตำราการแพทย์แผนไทยขึ้นนะครับ ก็ได้ดำเนินการและเขียนตำราขึ้นนะครับจำนวน 3 เล่ม แต่ก็ไม่สามารถที่จะได้ดำเนินการต่อได้นะครับเพราะว่าหมดทุนทรัพย์ซะก่อนจึงไม่สามารถที่จะดำเนินการ รวบรวมและเรียบเรียงในการเขียนตำราแพทย์แผนไทยนั้นได้ครบถ้วนนะครับ จึงได้หยุดลงไปแต่ต่อมานะครับนายแพทย์คงหรือหมอคงนะครับพระยาพิษณุประสาทเวชนะครับซึ่ง มาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ได้ทูลขอพระราชานุญาตนะครับจากกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับได้ดำเนินการรวบรวมและเรียบเรียงนะครับเขียนตำรา แพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับให้เรียบร้อยนะครับจนสำเร็จขึ้นนั่นเองครับ โดยเรื่องนี้นะครับมีจุดมุ่งหมายในการแต่งนะครับเพื่อที่จะให้ราษฎรนะครับที่ป่วยไข้ มีตำราในการที่จะเป็นคู่มือในการรักษาตนเองแล้วก็อนุรักษ์แพทย์แผนไทยนะครับเป็นอนุรักษ์ความรู้เอาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษา โดยเรื่องนี้นะครับมีความรู้ที่หลากหลายจากตำราอื่นๆในชุดนี้นะครับแบ่งออกเป็นตอนๆนะครับโดยในส่วนของตำราฉันทศาสตร์นั้นนะครับมีเนื้อหาประกอบไปด้วยบท ไหว้ครูนะครับมีการไหว้ทั้งครู พูดถึงพระรัตนตรัยไหว้เทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับแล้วก็มีการไหว้หมอชีวกโกมารภัจ นอกจากนั้นยังมีการกล่าวถึงความสำคัญของแพทย์ถึงคุณสมบัติของแพทย์นะครับที่พึงมีกล่าวถึงโรคต่างๆนะครับและการรักษาหาก พูดถึงคำเตือนแพทย์นะครับให้ศึกษาคัมภีร์ฉันทศาสตร์ให้ ชัดเจนนะครับลักษณะของแพทย์ที่ดีแล้วก็มีการให้พรนะครับโดยผู้ประพันธ์ โดยเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะครับเปิดเรื่องมาด้วยการไหว้ครูนะครับดังที่กล่าวไปแล้วมีการไหว้ครูทั้งในด้านของพระรัตนตรัยพระอิศวรพระพรหมหมอชีวโกมารภัจนะครับซึ่งเป็นหมอประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้านะครับเป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้ามีการพูดถึงการกล่าวการไหว้ถึงครูแพทย์นะครับทั่วไปจากนั้นก็มีการกล่าวถึงแพทย์นะครับคัมภีร์ฉันทศาสตร์นะครับที่เคย ท่านอาจารย์รุ่นเก่าเนี่ยได้สั่งสอนไว้เนี่ยว่าเปรียบเสมือนแสงสว่างนะครับแก่มนุษย์นะครับแก่มนุษย์ รวมไปถึงสิ่งที่แพทย์ควรจะมีหรือสิ่งที่แพทย์ควรจะกระทำนะครับซึ่งประกอบไปด้วยธรรม บาปธรรม14ประการนั่นเองครับโดยคุณสมบัตินะครับของแพทย์ที่พึงจะมีคือ 1 ต้องเรียนรู้ให้ชัดเจนครับเรียนรู้ให้เจนจัดชัดเจน 2ครับรักษาโรคด้วยความแม่นยำนะครับอย่าคาดเดา 3 มีความวิริยะอุตสาหะในการศึกษาและก็การรักษาคนไข้มี4ครับถือศีล5หรือศีล8นะครับและ5ครับพ้นจากกิเลสทั้ง3ก็คือโลภะโกรธความโลภความโกรธและความหลงนะครับ นอกจากนั้นยังมีการกล่าวถึงบาปธรรม14ประการที่แพทย์ควรละครับอันที่1ก็คือโลภะ2คือมารยา3คือโทสะ4คือโมหะ5คือความใคร่นะครับในเรื่องของเพศนะครับความพยาบาทนะครับเราต้องไม่เอาความพยาบาทโกรธ ความโกรธแค้นเนี่ยมาเป็น ประกอบในการรักษาคนไข้เราต้องมาแพทย์จะต้องไม่มีความ7จะต้องไม่มีความแคลงใจนะครับในการรักษานะครับจะต้องรักษาอย่างตรงไปตรงมาไม่แคลงใจนะครับ8ไม่มีความประมาทนะครับในการรักษาเนี่ยต้องมั่นใจในตนเองนะครับไม่ง่วงเหงาหานอนนะครับไม่ถือดีว่าตนมีความสามารถไม่ลังเลใจนะครับในการรักษานั้นต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดรักษาด้วยความมานะพยายามไม่เบียดเบียนนะครับไม่กลัวแล้วก็อาจจะต้องกลัวเกรงกลัวต่อบาปนะครับแพทย์จะต้องเป็นคนที่มีหิริโอตตัปปะแล้วก็สุดท้ายครับจะต้องไม่รังเกียจคนไข้ที่เป็นคนไข้อนาถาครับ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยมีการกล่าวเปรียบเทียบร่างกายของมนุษย์นะครับว่าเหมือนกับบ้านเมืองนะครับโดยให้ความสำคัญกับดวงจิตว่าดวงจิตเนี่ยเหมือนกษัตริย์แล้วก็มีโรคภัยต่างๆเนี่ยเป็นข้าศึกที่เข้ามา ลุกล้ำร่างกายของเรา มีการเปรียบแพทย์เนี่ยเป็นทหารที่มีความชำนาญที่จะคอยดูแลปกป้องร่างกายของเราเนี่ยให้พ้นจากโรคภัยต่างๆโดยที่จิตใจเนี่ยก็คือให้รักษาจิตใจของคนไข้เนี่ยว่าอย่าโกรธนะครับให้ จะได้เพื่อจะได้ไม่เป็นภัยคุกคามที่เร็วเกินไป ความรู้ความเชี่ยวชาญในการรักษาบำบัดโรคเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเมื่อใดที่เกิดการเจ็บปวดขึ้นมาแพทย์ต้องรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับและก็รักษาให้ถูกกับโรคเนื่องจากอาการเจ็บป่วยอาจลุกลามและก็ไม่อาจจะไปถึงจุดที่ไม่สามารถที่จะรักษาหายได้ควรจะมีความรอบรู้ทั้งคัมภีร์พุทธไสยอย่างรอบด้านนะครับเพื่อที่จะสามารถวินิจฉัยและถ่ายทอดความรู้แก่ผู้อื่นได้ด้วยนะครับ สาระความรู้ที่ปรากฏในเรื่องนี้นะครับเราจะพบว่าเราจะเห็นได้ว่ามีการสะท้อนให้เห็นว่าในยุคนั้นนะครับมีการรักษาเนี่ยโดยใช้การแพทย์แผนไทยซึ่งจะใช้สมุนไพรต่างๆนะครับในการรักษาการแพทย์เนี่ยจะเป็นการใช้ยาสมุนไพรนะครับโดยแต่ละคนเนี่ยนะครับของแต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไปตามลักษณะของโรคและก็สภาพร่างกายนะครับตาม ถ้าเราเคยได้ยินสุภาษิตก็จะได้ยินสุภาษิตว่าลางเนื้อชอบลางยานะครับโดยในเรื่องนี้ก็จะพูดว่าใช่โรคสิ่งเดียวดายจะพลันหายในโรคาต่างเนื้อก็ต่างยาจะชอบโรคอันแปรปรวนนะครับเพราะฉะนั้นในการจะรักษาคนไข้นั้นนะครับแพทย์ก็ต้องดูว่าในการรักษาเนี่ยเรื่องตำรับยาเนี่ยก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่องของร่างกายของคนไข้ด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีสภาพร่างกายที่แตกต่างกันเองนั่นเองครับ ต่อไปครับสาระความรู้ต่อไปคือแพทย์เนี่ยจะต้องตัดบาปธรรมทั้ง14ประการออกนะครับไม่ว่าจะเป็นความเรื่องของความโลภความพูดปดการเกียจคร้านความโกรธความพยาบาทนะครับดังคำประพันธ์ว่าเป็นแพทย์นี้ยากนักต้องรู้จักซึ่งกองกรรมตัดเสียซึ่งบาปธรรม14ตัวจึงเที่ยงตรงนะครับ ต่อไป ได้รับความรู้เกี่ยวกับคัมภีร์ต่างๆนะครับในแพทย์ตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์สรรพคุณคัมภีร์สมมุติฐานวินิจฉัยคัมภีร์ตักกศิลานะครับซึ่งแต่ละคัมภีร์เนี่ยก็มีประโยชน์ในการที่จะศึกษาเป็นเรื่องราวของการแพทย์แผนไทยทั้งสิ้นนะครับและ5ครับลักษณะแพทย์ที่ดีต้องเรียนรู้ให้กระจ่างแจ้งไม่วินิจฉัยโรคด้วยการเดานะครับไม่ให้ยาแรงจนเกินไปไม่ลอกแต่ตำรานะครับไม่อวดรู้ว่ามีความชำนาญไม่เลือกปฏิบัติกับคนไข้นั่นเองครับ โดยข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดต้องมีความรู้และควบคู่ไปกับคุณธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดนะอย่างในตัวเรื่องเนี่ยก็พูดถึงอาชีพของแพทย์นะครับซึ่งเป็นอาชีพที่มีความสำคัญนะครับต่อในการดูแลรักษาคนไข้เพราะฉะนั้นจะต้องมีทั้งความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมจึงจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้อย่างดีนะครับเป็นผู้ที่มีความละอายต่อความผิดย่อมไม่กระทำต่อความผิดนะครับก็คือมีหิริโอตตัปปะนั่นเองนะครับเราจะต้องมีความละอายต่อบาปต่อกรรมนะครับในการที่จะทำไม่งั้นเราก็จะทำให้เราไปทำในสิ่งผิดๆได้นะครับต่อไปไม่ควรที่จะดูถูกคนอื่นนะครับว่ามีความรู้หรือความสามารถน้อยกว่าตนเองนั้นพอเราเนี่ยจะต้องไม่ถือดีนะครับไม่ถือว่าตัวเองมีความรู้มากกว่าคนอื่นแล้วก็ไปข่มเหงคนอื่นนั่นเองครับ สุดท้ายครับความโกรธนั้นเป็นต้นเหตุแห่งโรคทั้งหลายนะครับถ้าคนเราที่มีอารมณ์ดีเนี่ยมักจะมีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะครับดังคำประพันธ์ว่าอันหนึ่งห้ามอย่าโกรธาข้าศึกมาจะอันตรายโดยข้าศึกในที่นี้นะครับก็หมายถึงโรคภัยที่จะมาเบียดเบียนนั่นเองครับ นะครับเป็นยังไงครับจบไปแล้วสำหรับเรื่องของคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับนักเรียนได้รับความรู้นะครับและเห็นคุณค่าของเรื่องนะครับที่มีประโยชน์อย่างมากมายในการศึกษานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ